ไปต่อที่จังหวัดมหาสารคามครับ หัวหน้าผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีและคณะประชุมตรวจราชการแบบบูรณาการตามแผนการตรวจราชการแบบบูรณาการของผู้ตรวจราชการประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 รอบที่ 2 ในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามครับ นางสาวรื่นวดีสุวรรณมงคลหัวหน้าผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ 12 พร้อมด้วยนายสรัญศักดิ์ศรีเครือเนตรผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยนางศิริลักษณ์เหมาะพิชัยผู้ตรวจราชการกรมการปกครองและคณะประชุมตรวจราชการแบบบูรณาการตามแผนการตรวจราชการแบบบูรณาการของผู้ตรวจราชการประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 รอบที่ 2 ครับ
ค่ะโดยที่ประชุมนะคะได้มีประเด็นการตรวจติดตามค่ะได้แก่ประเด็นนโยบายเร่งด่วนนโยบายสำคัญของรัฐบาลค่ะประกอบด้วยการป้องกันและแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเพื่อมุ่งสู่การปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์ค่ะการขับเคลื่อนนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ค่ะการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและบุหรี่ไฟฟ้าการตรวจติดตามงานอื่นๆตามที่คณะรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีหรือปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีมอบหมายค่ะประกอบด้วยการตรวจเยี่ยมการดำเนินงานตามภารกิจเสริมสร้างเอกลักษณ์ของชาติและโครงการเฉลิมพระเกียรติในนามรัฐบาลค่ะเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 การตรวจติดตามการขับเคลื่อนโครงการพัฒนาศักยภาพของหมู่บ้านและชุมชน SML ค่ะการตรวจติดตามการขับเคลื่อนนโยบายพักชำระดอกเบี้ย 3 ปีโครงการคุณสู้เราช่วยค่ะ
จากนั้นครับได้เดินทางไปยังกลุ่มทอผ้าบ้านหนองบัวหมู่ 4 ตำบลหนองกุงอำเภอแกดำครับเพื่อติดตามการขับเคลื่อนนโยบายซอฟต์พาวเวอร์โดยกลุ่มทอบ้านหนองบัวได้มีการทอผ้าลายเกล็ดสิริสาลายผ้าฉลองมหาสารคาม 160 ปีและเดินทางไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานตามภารกิจเสริมสร้างเอกลักษณ์ของชาติและโครงการเฉลิมพระเกียรติในนามรัฐบาลครับ โครงการ 10 คลองสวยน้ำใสคนไทยมีสุขเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 25 กรกฎาคม ขออภัยครับ 28 กรกฎาคม 2567 ณ คลองสมทวินบริเวณสะพานเจริญราชเดชถึงลานประวัติศาสตร์ศาลเจ้าเมืองอำเภอเมืองมหาสารคามครับ